ตอนที่104ทั้ง7ผู้เฒ่าออกจากหมู่บ้าน ย่าซือหันกลับมาและกระพริบตาใครกำลังออกจากหมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านยิ้มและพูดว่าแม้ว่าฉันจะเป็นฆราวาส แต่ฉันก็เข้าใจเจตนาของคุณเช่นกัน คุณไม่ได้กินดีและไม่ได้นอนดีในช่วงนี้ ดังนั้นคุณจึงไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปคุณต้องออกไปหามู่เอ๋อ ย่าซือพูดด้วยความหงุดหงิดคุณเห็นทุกอย่างแล้ว ฉันจะจากไปและจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป ผู้เฒ่าบอดไอและพูดว่าถ้าคุณออกจากหมู่บ้านใครจะช่วยปราบปรามปีศาจในตัวคุณ ในอดีตเมื่อเราอยู่ที่นี่วิญญาณของอาจารย์หลี่ไม่กล้าทำอะไรโดยประมาท ถ้าคุณจากไปฉันกลัวว่าคุณจะปราบปรามอาจารย์หลี่ไม่ได้อาจารย์หลี่มีความสำเร็จที่ลึกซึ้งในวิถีแห่งเวทมนต์ ก่อนที่เขาจะตายเขาเปลี่ยนตัวเองเป็นเมล็ดพันธุ์ปีศาจและปลูกมันไว้ในหัวใจเต๋าของคุณ เขาเอาชีวิตรอดโดยอาศัยหัวใจเต๋าของคุณรอที่จะกัดกลับเมื่อใดก็ได้หากคุณไม่สามารถกำจัดเขาและปราบปรามเขาได้ เขาจะกัดกลับทำลายวิญญาณของคุณและเอาร่างกายของคุณไป ดวงตาของย่าซีมีประกายเขาจะไม่เอาร่างกายของฉันไป เพราะเขารักคุณมากเกินไปเหรอ ผู้เฒ่าบอดหัวเราะเยาะ ถ้าอย่างนั้นคุณก็คิดผิดแล้วเขาเอาร่างของคุณไปเกิดใหม่ในร่างของคุณ ดังนั้นเขาก็คือคุณเขาไม่ได้รักคุณแต่รักเปลือกของคุณเมื่อเขาได้กลายเป็นคุณเขาสามารถรักตัวเองได้ เขาเป็นปีศาจภายในตัวคุณและคุณก็เป็นปีศาจภายในของเขาด้วยเขาเกิดใหม่ในร่างของคุณ ซึ่งหมายความว่าเขาได้เอาชนะปีศาจภายในของตัวเองแล้วอาจารย์หลี่ต้องการใช้คุณเพื่อฝึกฝนตัวเองและกลายเป็นเทพเจ้า ย่าซือตัวสั่นและหัวเราะอย่างกระทันหันผู้เฒ่าบอดคุณพูดมากเกินไปแล้วคุณช่วยกำจัดปีศาจภายในของฉันได้ไหม ผู้เฒ่าบอดเงียบไปวิญญาณของหลี่เทียนซิงถูกฝังไว้ในหัวใจของย่าซีและเขาไม่สามารถกำจัดมันได้ ไม่เพียงแต่เขาไม่สามารถแก้ปัญหาได้แต่ธรรมะของอาจารย์มาก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้เช่นกัน และดาบของหัวหน้าหมู่บ้านก็ไม่สามารถกำจัดปีศาจในหัวใจของเต่าได้ คนเดียวที่สามารถแก้ปัญหาปีศาจภายในนี้ได้คือย่าซือเองสิ่งที่พวกเขาทำได้คือช่วยย่าซือปราบปีศาจภายในนี้ ข้าอาศัยอยู่ที่นี่มานานกว่า40ปีแล้วหากเจ้าไม่สามารถกำจัดเขาได้แล้วข้าจะอยู่ที่นี่ไปเพื่ออะไร ย่าซือถือตะกร้าแล้วจากไปโดยไม่หันกลับมามองพร้อมพูดว่า ข้าจะไปหามู่เอ๋อ ข้ากังวลเสมอว่าเขาไม่ได้รับอาหารและเสื้อผ้าที่ดีพอและถูกกลั่นแกล้ง อย่ากังวลหากข้าไม่สามารถระงับหลี่เหล่ากุ้ยได้ข้าจะกลับมา หัวหน้าหมู่บ้านและผู้เฒ่าบอดขมวดคิ้วพร้อมกัน ย่าซือมาถึงแม่น้ำพร้อมตะกร้าที่เรียกว่าสัตว์ที่แบกแม่น้ำปีนขึ้นไปบนหลังของมันและลงไปตามแม่น้ำหลังจากที่สัตว์ร้ายฝูเจียงเดินไปได้100 ไมล์ย่าซือก็ตะลึงขึ้นมาทันใด เธอเห็นคนตาบอดเดินด้วยไม้เท้าอยู่กลางแม่น้ำใบหน้าของย่าซีเปลี่ยนเป็นสีดำกระทันหันเธอเอื้อมมือออกไปหยิบคนตาบอดขึ้นมาวางเขาไว้บนหลังสัตว์ร้ายฝูเจียง และพูดด้วยความโกรธคนตาบอดเจ้าต้องการให้ข้าอยู่ที่นี่ด้วยหรือไม่ ชายตาบอดรู้สึกสับสนและพูดด้วยรอยยิ้มเป็นคุณยายฉันเดินตามปกติทำไมฉันต้องให้คุณอยู่ที่นี่ ย่าซือรู้สึกสงสัยและพูดว่าคุณวิ่งมาไกลตั้งแต่เช้าแล้วคุณไม่อยากขวางฉันและขัดขวางไม่ให้ฉันออกจากหมู่บ้านเหรอ ชายตาบอดบ่นคุณไปทางของคุณส่วนฉันไปทางของฉันทำไมฉันต้องให้คุณอยู่ที่นี่ ยังไงก็ตามคุณกำลังจะไปที่ไหนคุณหญิงชราคุณช่วยฉันด้วยได้ไหม ย่าซือกับพริบตาที่มืดมนของเธอและยิ้ม ฉันจะไปที่หมู่บ้านหยานคังคุณอยากจะพาฉันไปกับคุณไหม ชายตาบอดปรบมือและพูดว่าฉันจะไปที่หมู่บ้านหยานคังด้วย ย่าซือจ้องมองเขาด้วยตาโตและชายตาบอดก็ดูไร้เดียงสาย่าซีหัวเราะเยาะคุณจะไปที่หมู่บ้านหยานคังเพื่ออะไร ชายตาบอดพูดอย่างเฉยเมยฉันตาบอดและฉันจะไปหาคนที่ควักดวงตาของฉันออก หัวใจของย่าซือเต้นรัวและเธอก็ยิ้มฉันคิดว่าคุณเป็นห่วงความปลอดภัยของมู่เอ๋ และวางแผนที่จะไปที่หยานคังเพื่อตามหามู่เอ๋อแต่ปรากฏว่าคุณกำลังทำธุรกิจ เขาเติบโตขึ้นและสามารถจัดการกับตัวแปรทั้งหมดได้อย่างเป็นธรรมชาติ คำพูดของชายตาบอดทำให้ย่าซือรู้สึกละอายใจในใจ แต่ได้ยินชายตาบอดพูดต่อไปว่าฉันจะไม่ไปหาเขาโดยตรงฉันจะสังเกตเขาอย่างลับๆในขณะนี้ลำแสงวาบขึ้นในอากาศย่าซือเงยหน้าขึ้นมองและเห็นว่าลำแสงนั้นหายไปแล้ว ทันใดนั้นลำแสงนั้นหันกลับมาและตกลงบนหลังสัตว์ร้ายฝูเจียงด้วยเสียงฟึดฟัด ร่างของปู่ขาขาดขาดปรากฏขึ้นมองไปที่คนสองคนบนหลังสัตว์ร้ายด้วยความโกรธ ชายตาบอดพูดด้วยความโกรธคนพิการคุณวิ่งไปมาเหมือนผี มันน่ากลัวมาก คุณทำอะไรอยู่ ออกไปเดินเล่นนอกหมู่บ้าน ปู่ขาขาดมองไปรอบๆแล้วพูดว่าคุณเห็นอาจารย์หมาไหมเมื่อวานฉันไม่เห็นเขาและเมื่อคืนเขาก็ไม่กลับมาด้วย ย่าซือประหลาดใจและพูดว่าอาจารย์หมาไม่กลับมาเหรอเขากลับมาที่หมู่บ้านตรงเวลาเสมอ ปู่ขาขาดถอนหายใจและพูดว่าฉันเดาว่าเขาคงคิดถึงมู่เอ๋และไปที่อาณาจักรหยานคัง ฉันอยากตามหาเขาชายชราคนนี้จากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำฉันจะถามเขาว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ และทำไมเขาถึงทิ้งมิตรภาพของเราไปหลายปีฉันยังอยากตรวจดูขาของฉันด้วย ชายตาบอดหัวเราะเยาะคุณไม่อยากเห็นมู่เอ๋ใช่ไหม ชายง่อยพูดอย่างเย็นชาฉันจะคิดถึงเขาไหมฉันจะไม่เด็กคนนี้ถูกพวกเราเก็บไป เขาเป็นคนเกเรและน่ารำคาญมาตั้งแต่เด็กฉันอยากไล่เขาไปนานแล้ว เฮ้คุณเห็นไหมไอ้สารเลวที่อยู่ข้างหน้าดูเหมือนจะเป็นคนขายเนื้อจริงๆแล้วเป็นคนขายเนื้อต่างหาก หลังจากนั้นไม่นานคนสี่คนก็ยืนอยู่บนหลังสัตว์ร้ายฝูเจียงแน่นอนว่าคนขายเนื้อยืนด้วยมือของเขาเอง พวกเขาทั้งสามมองหน้ากันคนตาบอดพิงไม้ไผ่และฟังอย่างตั้งใจแต่ไม่มีใครพูดอะไร ย่าซือถือตะกร้าคนง่อยพิงไม้ค้ำยันและเป่าปาก คนขายเนื้อวางมือลงวางมือบนเอวของเขาและมองไปรอบๆหลังจากผ่านไปนานปู่ตาบอดก็พูดด้วยเสียงต่ำอาจารย์หมาก็หนีไปแล้วกับพวกเรา4 คน เหลือเพียงผู้เฒ่าบอดหัวหน้าหมู่บ้านคนหูหนวกและคนใบ้ในหมู่บ้าน คนใบ้หนีไปแล้ว คนขายเนื้อกรนและพูดว่าหัวหน้าหมู่บ้านและผู้เฒ่าบอดยังไม่ลุกขึ้น ส่วนคนใบ้ก็หนีไปพร้อมกับกล่องใหญ่บนหลังของเขา ฉันวิ่งออกไปไล่ตามเขาแต่ตามไม่ทันชายตาบอดตะลึง และพูดด้วยรอยยิ้มถ้าอย่างนั้นก็เหลือแค่คนหูหนวกหัวหน้าหมู่บ้านและผู้เฒ่าบอด ปู่ขาเป๋หัวเราะคิกคักและพูดว่าพวกเราไม่ได้คิดถึงมู่เอ๋อ เราต่างก็มีธุระของตัวเอง ฉันไปที่พระราชวังเพื่อตรวจสอบขาของฉันถ้าอาจารย์หยานคังโดงย่า และรมควันขาของฉันแล้วทำเป็นแฮมละจะเกิดอะไรขึ้น ชายตาบอดพยักหน้าฉันมีธุระเหมือนกัน ฉันจะล้างแค้นให้ตาของฉัน ย่าซีพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าและพูดด้วยรอยยิ้มฉันเป็นนักบุญคนก่อนของคริสตจักรศักดิ์ เมื่อผู้นำคนใหม่ขึ้นครองบัลลังก์ฉันจะไปพบผู้นำคนใหม่ตามธรรมชาติ ผู้ขายเนื้อคิดอยู่นานและคิดหาเหตุผลขึ้นมาโดยพูดว่า ฉันคิดว่าร่างกายส่วนล่างของฉันอาจจะล้มที่ไหนสักแห่ง ฉันจะไปค้นหามันบางทีฉันอาจจะยังเชื่อมต่อมันได้ ทั้งสี่คนถอนหายใจด้วยความโล่งงอกและพูดพร้อมกันว่าดังนั้นเราทุกคนต่างก็มีอะไรต้องทำ ในหมู่บ้านคนพิการหัวหน้าหมู่บ้านและผู้เฒ่าบอดนั่งอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้าน และดื่มชาอย่างเงียบๆหลังจากผ่านไปนานเภสัชกรก็พูดว่าเหลือพวกเราในหมู่บ้านเพียง4 คนเท่านั้น ผู้เฒ่าบอดพูดอาจารย์หมาออกไปเมื่อวาน หัวหน้าหมู่บ้านดื่มชาแล้วพูดว่าพวกเขายังคงอารมณ์เสียและไม่สามารถนั่งนิ่งได้ หรือคนหูหนวกเป็นคนอ่านหนังสือมากมีการศึกษาดีเฉลียวฉลาดและสงบ เขาหันศีรษะและจ้องมองคนหูหนวกที่ถือตะกร้าไม้ไผ่พร้อมผ้าบังแดดเดินผ่านพวกเขาไปอย่างว่างเปล่า ผู้เฒ่าบอดอดไม่ได้ที่จะพูดว่าคนหูหนวกคุณจะไปไหน ดูเหมือนคนหูหนวกจะไม่ได้ยินและเดินจากไป ไอ้สารเลวมันแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินฉันอีกแล้วเภสัชกรพูดอย่างโกรธจัด ตอนนี้เหลือพวกเราในหมู่บ้านเพียง2 คน หัวหน้าหมู่บ้านไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดี จึงถามขึ้นทันทีว่าคุณจะไปเมื่อไหร่ ผู้เฒ่าบอดส่ายหัวอย่างรวดเร็ว ฉันมีศัตรูมากมายฉันจะกล้าไปได้อย่างไร ฉันกังวลว่าถ้าคนเลวพวกนี้หนีไปหมดมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่คนเลวในหมู่บ้านของเรา หัวหน้าหมู่บ้านยิ้มและพูดว่าปล่อยให้คนภายนอกเป็นห่วงเถอะถ้าเจ้าต้องการออกไป เจ้าก็ออกไปได้ฉันจะอยู่เฝ้าหมู่บ้านจนกว่าเจ้าจะกลับมา ผู้เฒ่าบอดลังเลและส่ายหัวพูดว่าฉันจะสร้างปัญหาให้พวกเขาก็ต่อเมื่อฉันออกไป ในบรรดาคนพิการทั้งหมดในหมู่บ้านของเราชื่อเสียงของฉันแย่ที่สุด หัวหน้าหมู่บ้านยิ้มและพูดว่าถ้าไม่เช่นนั้น เจ้าคงหนีไปนานแล้ว ทั้งสองมองหน้ากันและหัวเราะ ที่ชายแดนของเทศมณฑลเจียงและเทศมณฑลหยางฉินมู่เงยหน้าขึ้นมองพระอาทิตย์ขึ้น ยกมือขึ้นและพลังชีวิตของนกสีแดงเข้มก็ระเบิดออกมาเผาเสื้อผ้าที่นำมาจากศิษย์ของนิกายยอมตะศก ส่วนผิวหนังของมนุษย์นั้นเขาได้โยนมันทิ้งไปครึ่งหนึ่งแล้วและเขายังมีภาระทางจิตใจที่จะต้องสวมผิวหนังของคนอื่นอยู่ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเขากำลังถือกระเป๋าใบใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยของจิปาถะที่ย่าซือเตรียมไว้ให้เขา และเขาไม่สามารถสวมผิวหนังของมนุษย์ได้มิฉะนั้น เขาจะกลายเป็นคนหลังค่อมและถูกมองเห็นได้ง่าย มีอะไรซ่อนอยู่ในหลังค่อมของย่าซือทันใดนั้นฉินมู่ก็มีความคิดที่อยากรู้อยากเห็น เขากำลังถือกระเป๋าใบหนึ่งหากเขาถูกปกคลุมด้วยผิวหนังของมนุษย์เขาก็จะกลายเป็นคนหลังค่อมย่าซือไม่ใช่คนหลังค่อม ดังนั้นต้องมีบางอย่างซ่อนอยู่ในหลังค่อมของเธอฉินมู่อยากรู้มากว่ามีสิ่งแปลกประหลาดอะไรซ่อนอยู่ในนั้น เขาหลบหนีมาทั้งคืนโดยไม่ได้พักผ่อนและได้ประสบกับการต่อสู้ที่ดุเดือดหลายครั้ง เขาเหนื่อยมากวิญญาณจิ้งจอกในกระเป๋าได้หลับไปเพราะความอ่อนล้า ลมกระโชกและฉินมู่ก็ไล่ตามเฟิงเจี้ยนเอ๋อทันทีและเดินตามสายลม อย่างไรก็ตามหลังจากเดินไปได้ไม่กี่ก้าวเขาก็รู้สึกเหนื่อย ดังนั้นเขาจึงต้องลงมาและเดินอย่างซื่อสัตย์ ทันใดนั้นก็มีเสียงหึ่งๆดังขึ้นในอากาศฉินมู่มองไปในทิศทางของเสียงและเห็นด้วงสีแดงเพลิงหลายตัวบินอยู่เหนือมัน ด้วงเหล่านั้นไม่กลัวคนพวกมันบินเข้ามาใกล้เขาและบินวนรอบเขาเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ด้วงศพ ดวงตาของฉินมู่กระตุกโดยไม่รู้ตัวและเขาก็หาวพร้อมกับพึมพำกับตัวเองว่าฉันเหนื่อยมาก ฉันควรหาที่นอนดีกว่า เขาดีดนิ้วอย่างรวดเร็วและด้วงเหล่านั้นก็ระเบิดทันที ฉินมู่เร่งความเร็วทันทีและบินหนีไป เขาเคยเห็นด้วงประเภทนี้ที่บ้านผู้เฒ่าบอดด้วงศพมีสีเขียว ดำ และสีอื่นๆและด้วงศพสีแดงนั้นหายากที่สุดและด้วงสีแดงเหล่านี้คือด้วงศพสีแดง ในเวลานี้เสียงหึ่งๆดังขึ้นและเขามองขึ้นไปและหนังศีรษะของเขาก็รู้สึกเสียวซ่าน เขาเห็นเมฆสีแดงบนท้องฟ้าพุ่งเข้ามาทางด้านนี้ด้วยแรงเคลื่อนตัวที่รุนแรง เมฆสีแดงบินต่ำลงเรื่อยๆและทันใดนั้นก็มีแมลงปีกแข็งสีแดงบินเข้าไปในภูเขาและป่าไม้ และเจาะเข้าไปในหลุมศพหมู่พื้นดินของหลุมศพหมู่สั่นสะเทือน และโครงกระดูกคลานออกมาจากพื้นดินก้าวขาออกไปและไล่ตามฉินมู่ด้วยความบ้าคลั่ง แมลงปีกแข็งอีกหลายตัวบินเข้ามาและเจาะเข้าไปในร่างของหมาป่าป่า และแม้แต่เสือที่พวกเขาพบระหว่างทางสัตว์ร้ายเหล่านั้นที่มีดวงตาสีแดงพุ่งเข้าหาฉินมู่จริงๆ